ค่ะทุกท่านสวัสดีค่ะ จอมพาดูที่ชี้เป้าแปลงสวยวันนี้จอมแวะเวียนวนเวียนพาทุกท่านเข้ามาดูที่ดินบ้านสวนคลอง14รังสิตนครนายกอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากที่ห่างหายกันไปก็ หลายเดือนละนะคะ วันนี้พาทุกท่านกลับเข้ามาดูที่ดินบ้านสวนคลอง14รังสิตนครนายกโซนแปลงใหญ่คือโซน B ของเราอีกครั้งหนึ่งค่ะทุกท่านค่ะ ต้องเรียกว่าตอนนี้บ้านสวนคลอง14รังสิตนครนายกของเรามีสีสันมีชีวิตชีวามาก หลายโซนหลายแปลงมีลูกค้าเข้ามาทำบ้านแล้วหลายแปลงแล้วนะคะทุกท่านค่ะนะคะ ตอนนี้จอมอยู่ที่หน้าแปลง B7 แล้วก็ B8 เนาะ โซน B ของเราขนาดอยู่ที่ 485.2 ตารางวาค่ะทุกท่านค่ะโซน B ของเรามีราคาอยู่ที่ 6,000 บาทต่อตารางวาถึง 7,000 บาทต่อตารางวาค่ะ ที่ดินตรงนี้ค่ะนะคะ ที่ดินทุกแปลงค่ะท่านค่ะโฉนดพร้อมโอนเนาะกรณีสดโฉนดพร้อมโอน หรือว่าท่านไหนที่ยังไม่พร้อมจะซื้อสดก็สามารถผ่อนได้ค่ะของเราผ่อนได้ 3-5 ปีเนาะแล้วก็ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 10% ของราคาแปลง แล้วก็ ช่วงระหว่างผ่อนเข้ามาใช้ประโยชน์บนแปลงที่ดินได้ค่ะท่านค่ะ ตอนนี้โซน A และโซน B ของเราต้องถือว่า ดึงไฟฟ้าประปานะคะ ไฟฟ้าก็ดึงใกล้ๆแล้วค่ะท่านค่ะเนี่ยค่ะนะคะ ไฟฟ้าดึงใกล้ๆนะคะโซน B นะคะไฟฟ้าดึงใกล้ๆนะโซน A ตอนนี้ก็มีเพื่อนบ้านละนะคะ มีเพื่อนบ้านมาปลูกสร้างบ้านหลังใหญ่เลยอยู่ประมาณโซนแปลง A1 A7 A8 ค่ะท่านค่ะนะคะ เพราะว่าแปลงโซน A1 ของเราอ่ะว่างอีก1แปลงนะคะถ้าเป็นแปลง A1 นี่ขนาด 488 ตารางวาราคา 7,000 บาทต่อตารางวา แต่ว่าตอนนี้จอมอยู่ที่โซน B ค่ะนะคะโซน B ก็มีว่างอยู่ 4-5 แปลงเนาะขนาด 485.2 ตารางวา ราคาอยู่ที่ 6,000 ถึง 7,000 บาทต่อตารางวา บ้านสวนคลอง14 รังสิตนครนายก บ้านสวนใกล้กรุงธรรมชาติใกล้เมือง จากกรุงเทพมาก็แป๊บเดียวก็ถึงค่ะท่านค่ะเดินทางสะดวกมากเนาะนะคะ โซน B นะคะ อยู่ใกล้ๆวงเวียน22 ไร่ของเรานะคะต้องถือว่าดีงามมากท่านไหนที่มองหาที่ดินนะคะ ซื้อไว้ทำเป็นบ้านสวน ซื้อไว้เป็นบ้านพักยามเกษียณ หรือซื้อเก็บไว้นะคะไม่ว่าจะไปทำเป็นโกดัง หรือว่าซื้อเก็บไว้เก็งกำไรได้หมดเลยค่ะ ถือว่าที่นี่ดีงามมากค่ะนะคะ บ้านสวนคลอง14รังสิตนครนายกนะคะ ธรรมชาติใกล้กรุงบ้านสวนใกล้เมืองที่ดินสดได้ผ่อนได้ค่ะนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม 062-157-4449 062-157-4449 ณ จอมมาสบายใจขอบคุณมากค่ะ